เรื่องราวเริ่มต้นด้วยความขมขื่นของชูชู ที่ถูกคู่หมั้นในวัยเด็ก เฉินจือจิ่งหักหลัง โดยเขายอมส่งเธอไปนอนกับซางอีโจ ลุงของเฉินจือจิ่ง เพื่อแลกกับผลประโยชน์ทางธุรกิจ ซางอีโจเข้ามาสวมกอดเธออย่างอ่อนโยน และประกาศว่าเธอเป็นของเขาแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ชูชูตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกว่างเปล่า ขณะที่ซางอีโจเดินออกมา และยืนยันว่าเขาจะรับผิดชอบด้วยการสมรสกับเธอ โดยมีเจตนาซ่อนเร้นคือ การได้ยินเฉินจือจิ่งเรียกเธอว่าน้าสะใภ้ทั้งสองจดทะเบียนสมรสกันอย่างรวดเร็ว ซางอีโจเผชิญหน้ากับเฉินจือจิ่งด้วยความโกรธแค้น และเปิดเผยว่าเขาจงใจยื่นคำขาดให้เฉินมาขู่ ให้เขาลงทุนเพื่อทดสอบความรักของเฉินที่มีต่อชูชู หากเฉินรักเธอจริง เขาจะปล่อยเธอไป แต่ถ้าไม่เขาก็จะเอาเธอกลับคืนมา ในงานหมั้นของเฉินจื้อจิ่งกับซังเมิ่งซือ เพื่อนสนิทของชูชู ชูชูปรากฏตัวในชุดสีแดงเพลิง เฉินจือจิ่งเข้ามาถามเธออย่างหน้าด้านๆว่า เมื่อคืนกับลุงเป็นอย่างไรบ้าง และสอบถามจำนวนเงินลงทุนอย่างกระหายในผลประโยชน์ เนื่องจากบริษัทของเขากำลังจะล้มละลาย การกระทำนี้เป็นการเปิดโปงความละโมบของเฉินจือจิ่งอย่างชัดเจน ทำให้ฉูฉูได้แต่ยิ้มเยาะให้กับความเห็นแก่ตัวของอดีตคู่หมั้น ฉูฉูเผชิญหน้ากับเฉินจือจิ่ง และกล่าวหาเขาว่าเห็นแก่เงินลงทุนจากตระกูลซางมากกว่าความรัก เมื่อเฉินจือจิ่งพยายามบ่ายเบี่ยงด้วยคำพูดที่ว่าไม่ใช่ว่าไม่รัก เธอจึงสาดไวน์แดงใส่หน้าเขาด้วยความผิดหวัง น้องสาวต่างแม่รีบเข้ามาต่อว่าชูชูอย่างรุนแรง และเปิดเผยว่าชูชูยอมเสนอตัวเองให้คุณลุงของเสนเพื่อแลกกับการลงทุน และตำหนิชูชูว่าทำให้ตระกูลซางเสียหน้า ชูชูตอบกลับอย่างเย็นชาและเย้ยหยันการกระทำของแม่และน้องสาวต่างแม่ น้องสาวต่างแม่โกรธจัด และกล่าวหาว่าเสนจือจิ่งโกหกเรื่องเลิกกับชูชู และพยายามบังคับให้ชูชูคุกเข่าขอโทษ เมื่อชูชูปฏิเสธ เธอจึงถูกตบหน้า ทันใดนั้น ซางอีโจก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับพ่อแม่ของชูชู พ่อของชูชูพยายามขอโทษซางอีโจด้วยความหวาดกลัว แต่ซางอีโจกลับหันมาปกป้องชูชูอย่างเปิดเผย เขาโอบไหล่เธอ และตำหนิพ่อของเธอที่พูดจาไม่ดีกับชูชู ทั้งที่เขาเองยังไม่กล้าตำหนิเธอเลย การกระทำนี้ทำให้ทุกคนในงานต่างคาดเดาว่าตำแหน่งคุณนายซางของชูชูมั่นคงแล้ว แม้แต่แม่เลี้ยงของเธอก็ตกตะลึงกับที่ลูกสาวคนโตที่เคยถูกดูถูก จู่ๆก็มีอำนาจในวงการธุรกิจ ซางอีโจ และชูชูกำลังสนทนาอย่างใกล้ชิด ชูชูแสดงความกังวลว่าการเปิดเผยความสัมพันธ์ในฐานะภรรยาตระกูลซาง จะนำมาซึ่งปัญหาหากวันหนึ่ง เขาเบื่อและทิ้งเธอไป เธอต้องการรอให้ความสัมพันธ์มั่นคงก่อน ซึ่งเขาตอบกลับด้วยรอยยิ้มเมื่อเธอตัดขาดความรู้สึกจากเสินจือจิ่ง ฉูฉูตกใจเมื่อพบว่าซางอีโจโพสต์รูปทะเบียนสมรสลงในโซเชียลมีเดียถึง เก้า รูป และกลายเป็นข่าวใหญ่ เมื่อเธอตำหนิว่าทำไมถึงเปิดเผย เขาตอบกลับอย่างเจ้าเล่ห์ว่า คุณเป็นภรรยาผม แต่ไม่ยอมให้ผมเปิดเผย แล้วคุณไม่กลัวคนอื่นจะมาสนใจผมหรอ ซึ่งทำให้เธอเผลอยิ้มออกมา ในขณะเดียวกัน ซางอีโจเซ็นสัญญาเงินลงทุน ห้าร้อย ล้านหยวน เพื่อช่วยตระกูลเซน แต่เขาอธิบายให้ผู้ช่วยฟังว่า นี่คือการช่วยในลักษณะที่ตายก็ไม่ได้ อยู่ก็ลำบาก เพื่อให้เซินจือจิงต้องทนทุกข์ และสั่งให้ผู้ช่วยไปขัดขวางไม่ให้บริษัทอื่นร่วมมือกับตระกูลเซนอีก เป็นการบงการสถานการณ์เพื่อความสนุกส่วนตัว ฉูฉูสงสัยว่าสามีของเธอเป็นคนทำให้การถ่ายทำโฆษณาถูกเลื่อนออกไป ต่อมาเธอแปลกใจเมื่อมีคนสั่งของหวานมาให้ทั้งแผนก เมื่อไปที่ลิฟต์ เธอพบกับซางอีโจที่มารับกลับบ้าน เขาถามว่าเธอคิดถึงเขาไหม และแสดงความไม่พอใจที่เธอไม่ยอมตอบข้อความ เมื่อฉูฉูถามว่าเธอไม่มีค่าพอที่จะให้เขารอในออฟฟิศใช่ไหม ซางอีโจก็รวบตัวเธอ แล้วจูบอย่างดูดดื่มในลิฟต์ทันที โดยไม่สนใจคนอื่นที่เดินเข้ามาในลิฟต์ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของอย่างเปิดเผยและไม่แคร์สายตาใคร ฉูฉูพยายามออกจากลิฟต์เพื่อหนีความใกล้ชิดของซางอีโจ แต่เมื่อเธอขึ้นรถ เธอก็พบเขาซ่อนตัวอยู่แล้ว เขายั่วโมโหเธอและบังคับให้เธอเรียกเขาว่าที่รัก ฉูฉูตัดสินใจใช้ซางอีโจให้เป็นประโยชน์ เธอขอให้เขาช่วยเรื่องหยางหวานอิง แต่เขาปฏิเสธที่จะจำชื่อผู้หญิงอื่น และเน้นว่าจำได้แค่ฉูฉูคนเดียว ก่อนจะมอบโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เธอใช้ ใช้รหัสผ่านคือวันเกิดเธอ เธอใช้โทรศัพท์เครื่องนั้น โทรไปและแก้ปัญหาเรื่องหยางหวานอิงได้อย่างรวดเร็ว ซางอีโจเย้าแย่ว่าในที่สุดเธอก็เริ่มหลอกเขาไปแล้ว ฉูฉูจึงขอยืมทรัพยากรบางอย่าง และเขาตกลงโดยมีเงื่อนไขให้เธอชดใช้เป็นสองเท่า เมื่อกลับถึงบ้านซึ่งเธอรับปาก ในห้องน้ำซางอีโจกอดเธอจากด้านหลัง และแสดงความไม่พอใจที่เธอรับสายโทรศัพท์ของผู้หญิงคนอื่นแทนเขา ผู้หญิงคนนั้นเตือนเรื่องเพื่อนสนิทของบาทหลวงซางที่จะมาหาเขาในวันรุ่งขึ้น เขาบอกว่ารู้ว่าเธอต้องการความอ่อนโยน เขาอุ้มเธอไปที่เตียง เพื่อให้เธอทำตามสัญญาที่ต้องชดใช้เป็นสองเท่า เขาบอกว่าเขาชอบที่จะแข่งข้อในบางครั้ง แม้ว่าผลไม้ที่ถูกบังคับให้สุกมันไม่หวาน ขณะที่นอนกอดกันอยู่บนเตียง ฉูฉูสงสัยว่าทำไมเขาถึงมีไฟแช็กในกระเป๋ากางเกงตอนนอน เขาไม่ตอบแต่กลับถามว่าเธออาบน้ำเย็นกลางดึกเพราะใครกัน เป็นการบ่งบอกถึงความหึงหวงและอดีตที่ยังคงตามมาหลอกหลอน ซังชูจือ ชูชูเผชิญหน้ากับความเจ้าเล่ห์ของคู่แข่ง หวานร้าน ที่พยายามบงการให้เธอไปถ่ายงานให้ตรงเวลา ตามคำสั่งของซางชูจือ คู่แข่งอีกคน ซางชูจือไปถึงกองถ่ายและถูกนักแสดงหญิงที่วางอำนาจคนหนึ่ง บังคับให้ก้มลงไปเก็บและใส่รองเท้าให้ ด้วยความอดทนที่สิ้นสุดลง เธอปารองเท้าใส่กระจกจนแตก และประกาศยกเลิกสัญญาพร้อมค่าปรับสามเท่า สถานการณ์ตึงเครียดเมื่อเซอร์เดฟิวจิง อดีตคนรัก และคู่หมั้นของเขาปรากฏตัว และพยายามบังคับให้ชูชูคุกเข่าขอโทษ ทันใดนั้น คุณช้างสั่งอีโจก็เดินเข้ามา ปกป้องเธออย่างเปิดเผย เขาโอบกอดเธอไว้และพูดอย่างอ่อนโยนว่า ระหว่างเราไม่มีคำว่ารบกวน คุณช้างตัดสินใจยกเลิกสัญญากับนักแสดงหญิงคนนั้น และแบนเธอจากวงการบันเทิงในปักกิ่งทันที เพื่อเป็นการแก้แค้นที่กล้าให้ภรรยาของเขาถือรองเท้า จากนั้นเขาเช็ดมือให้เธออย่างอ่อนโยนและจูบมือเธอ สั่งชูจือบอกคุณช้างว่า เธอจะกลับไปบ้านตระกูลซางเพื่อเก็บของของแม่ คุณช้างเป็นห่วงและตัดสินใจจะไปกับเธอเพื่อปกป้อง แต่สุดท้ายก็ตกลงว่าจะไปรับเธอตอนเย็น เรื่องราวตัดไปที่ภาพย้อนอดีต เผยให้เห็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของพวกเขา เด็กชาย คุณชาง นั่งร้องไห้อยู่กลางสายฝน และเด็กหญิงตัวน้อย สั่งชูจือ ได้กางร่มและแบ่งขนมให้เขา เป็นการบอกใบว่าทั้งสองผูกพันกันมาตั้งแต่เด็ก ชูชูกลับไปบ้านตระกูลสางเพื่อเก็บของ เธอถูกแม่เลี้ยงและน้องสาวดูถูกว่าเป็นเมียน้อยของ ซี อี โอ แต่ชูชูโต้กลับอย่างเผ็ดร้อนถึงเรื่องที่แม่เลี้ยงเป็นเมียน้อยมาก่อน พ่อของเธอโกรธจัด แต่ชูชูประกาศว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่เธอจะกลับมา สางอีโจปรากฏตัวขึ้นข้างหลังชูชู และตำหนิทุกคนในบ้านที่พูดจาไม่ดีกับภรรยาของเขา จากนั้นเซินจือจิงก็เดินเข้ามา พยายามใช้ความรู้สึกในอดีตเกลี้ยกล่อมให้ชูชูไปกับเขา แต่ชูชูตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ประสานนิ้วกับสางอี้โจ เป็นการปฏิเสธเซินจือจิงอย่างชัดเจน เซินจือจิงยังคงพยายามรักษาหน้า และขอให้ซางอี้โจออกใบรับรองว่าชูชูยังไม่ได้แต่งงานเพื่อปกป้องชื่อเสียงของเธอ ชูชูทนไม่ไหว จึงดึงซางอี้โจเข้ามาจูบอย่างดูดดื่มต่อหน้าเซินจือจิงเพื่อประกาศสถานะอย่างเป็นทางการ เมื่อออกมาจากบ้าน ซางอี้โจสร้างความตกตะลึงให้กับครอบครัวตระกูลซาง ด้วยการประกาศว่าวิลล่าหลังนี้ถูกโอนเป็นชื่อของชูชูแล้ว และให้คนมาตรวจสอบบ้านในวันรุ่งขึ้น ในรถยนต์ ซางอี้โจเปิดเผยความลับว่าวิลล่าเป็นชื่อของชูชูเพราะแม่ของเขาได้โอนวิลล่าให้เธอก่อนเสียชีวิตเพื่อปกป้องเธอ และยืนยันคำมั่นสัญญาว่าเขาจะหนุนหลังและไม่ยอมให้ใครมารังแกเธออีกต่อไป ฉูฉูยังคงไม่กล้าเปิดใจ เพราะบาดแผลจากเซินจือจิง เธอถามว่าความโปรดปรานของเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน สางอี้โจตอบอย่างหนักแน่นว่า คุณไม่ใช่คนที่ผมโปรดปราน แต่เป็นรักเดียวของผม พร้อมกับตั้งคำถามเชิงเปรียบเทียบเกี่ยวกับวัยเด็ก เพื่อบอกเป็นในถึงความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันมายาวนานกว่าที่เธอคิด เรื่องราวเริ่มต้นด้วยความขมขื่นของฉูฉูที่ถูกเฉินจือจิง คู่หมั้นหักหลัง โดยส่งเธอไปหาซางยี่โจ ลุงของเฉิน ซางยี่โจประกาศว่าเธอเป็นของเขาแล้ว และจูบเธออย่างดูดดื่ม เช้าวันรุ่งขึ้น ซางยี่โจเดินออกมา และยืนยันที่จะรับผิดชอบ ด้วยการสมรสกับเธอ โดยมีเจตนาให้เฉินจือจิงต้องเรียกเธอว่าน้าสะใภ้ทั้งสองจึงจดทะเบียนสมรสกันอย่างรวดเร็ว ในงานหมั้นของเฉินจือจิงกับคู่หมั้นคนใหม่ ฉูฉูปรากฏตัวในชุดสีแดงเพลิง และเปิดโปงความละมอบของเฉิน ที่สนใจแต่เรื่องเงินลงทุนจากลุงของเขา เพราะบริษัทกำลังจะล้มละลาย ในรถยนต์ ฉูฉูแจ้งข่าวร้ายให้ซางยี่โจทราบว่า หนิงจือถูกกล่าวหาว่าเลี่ยงภาษี และถูกคุมตัว ซางยี่โจปลอบเธอ และเปิดเผยว่าเขามีหลักฐานว่าหนิงจือถูกใส่ร้าย และกำลังหาทางช่วยอยู่ ซางยี่โจใช้ความใกล้ชิดในรถ เพื่อปลอบโยนเธออย่างเร่าร้อน เขาบังคับให้เธอเรียกเขาว่าที่รัก และยื่นโทรศัพท์เครื่องใหม่ พร้อมกับบอกว่ารหัสผ่านคือวันเกิดของเธอ ฉูฉูโทรหาแดเนียลตามคำแนะนำของซางยี่โจ และสามารถนัดหมายเรื่องหยางหวานอิงได้สำเร็จ เธอขอบคุณเขาและตกลงที่จะชดใช้ให้เขาเป็นสองเท่า เมื่อกลับถึงบ้าน ในห้องน้ำขณะที่ซางยี่โจกอดเธอจากด้านหลัง เธอรับโทรศัพท์ของเขา และถูกผู้หญิงคนหนึ่ง เตือนให้ระวังเฉินจือจิง หลังวางสายซางยี่โจทวงสัญญาการชดใช้เป็นสองเท่า เขาอุ้มเธอขึ้นเตียงอย่างอ่อนโยน แต่เติมไปด้วยการควบคุม เขาสารภาพว่าผลไม้ที่ถูกบังคับให้สุกมันไม่หวานหรอกนะ แต่บางครั้งฉันก็อยากจะแข็งข้อดูบ้าง ก่อนที่ทั้งสองจะนอนกอดกัน และเขาถามเธออย่างมีความหมายว่า แล้วที่อาบน้ำเย็นน่ะ เป็นเพราะใครกัน ซึ่งเป็นการบอกเป็นในถึงความหึงหวง และอดีตที่ยังคงผูกพันพวกเขา ซางอีโจเปิดเผยว่าสังเมืองชือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการกล่าวหาว่าหนิงจือเลี่ยงภาษี และถึงแม้หนิงจือจะบริสุทธิ์ การสืบสวนก็ทำให้อีโก้ของบริษัทคู่ค้าไม่กล้าเสี่ยง และจะยกเลิกสัญญา ซางอีโจแสดงความมั่นใจที่จะช่วยหนิงจือ และเมื่อได้รับหลักฐานจากซองเอกสาร เขาก็จัดการสั่งประกันตัวหนิงจือทันที และส่งหลักฐานทั้งหมดไปเรียบร้อยซางฉูฉูดีใจ และอ่อนอ้อนให้เขาแสดงความขอบคุณด้วยการจูบ ซึ่งเขาก็ทำตามอย่างเร่าร้อน ในขณะที่จูบกันในรถ ปาปาราซี่ก็ซุ่มถ่ายรูปพวกเขาไว้ ซางอีโจสังเกตเห็นชายชุดดำสองคนกำลังเดินเข้ามา เขาจึงพูดกับซางฉูฉูว่า เขาจะจูบเธอต่ออย่างไม่เต็มใจ เพื่อแสดงความรักต่อภรรยาอย่างเปิดเผย วันรุ่งขึ้น ข่าวซุบซิบของชางเย่ที่มีเซ็กส์ในรถกับผู้หญิงคนหนึ่ง กลายเป็นข่าวใหญ่ ซางฉูฉูสารภาพกับเพื่อนว่า เธอคือผู้หญิงคนนั้น และพวกเขาแต่งงานกันแล้ว ทางด้านซางอีโจ เขาจงใจไม่ให้ลบข่าว และบ่นว่าปาปารัสซีควรพยายามถ่ายหน้าตรงให้ติด เพราะเขาจงใจเปิดเผยความสัมพันธ์ต่อสาธารณะแล้ว ซางชูชูถามซางอีโจว่าไม่กลัวภาพลักษณ์เสียหายหรือ เขาตอบกลับอย่างอ่อนโยนว่า คนที่อยู่ในรถคือภรรยาของเขา ไม่ใช่คนอื่น และเขาจะจัดการเรื่องนี้เอง ทันใดนั้น คุณปู่ของเขาก็โทรมาต่อว่าเรื่องข่าวฉาว ซางอีโจใช้โอกาสนี้ประกาศว่าชูชูเป็นภรรยาของเขาทำให้คุณปู่ตกใจ และสั่งให้พาหลานสะใภ้กลับบ้านเก่าไปทานข้าวเย็นด้วยกัน ซางชูชูตัดสินใจตอบรับคำเชิญนี้อย่างมีความสุข
ซางอี้โจวพาชูฉูกลับไปบ้านเก่าตระกูลซางตามคำเชิญของคุณปู่ คุณปู่ยอมรับการแต่งงานของพวกเขาอย่างมีความสุข ขณะที่พ่อของซางอี้โจวเอ่ยปากชมว่าชูฉูเป็นคนที่ทำให้ลูกชายของเขาเชื่อง ความรักและการดูแลที่เปิดเผย ครอบครัวปฏิบัติต่อชูฉูอย่างอบอุ่น แม่ของซางอี้โจวถามถึงอาหารที่เธอชอบ และรับเธอเป็นลูกสะใภ้ทันที เมื่อชูฉูเผลอเรียกเธอว่าแม่ คุณปู่และคุณแม่มอบซองแดงให้เธอเป็นการต้อนรับอย่างเป็นทางการ ซางอี้โจวยืนยันกับฉูฉูว่า เขาจะยืนอยู่ข้างเธอเสมอ และครอบครัวของเขาก็จะปฏิบัติต่อเธออย่างดี บนเตียงนอน ชูชูสารภาพว่าความอบอุ่นที่ได้รับนั้นแตกต่างจากที่เคยเจอ และเธอดูเหมือนจะตกหลุมรักซางอี้โจวแล้ว แต่บาดแผลจากความรักครั้งก่อนทำให้เธอยังไม่กล้าเปิดใจอย่างเต็มที่ เขาปลอบโยนเธอและยืนยันว่า เธอไม่ใช่คนที่เขาโปรดปราน แต่เป็นรักเดียวของเขาและจะเป็นที่พึ่งให้เธอเสมอ แม่และพ่อของเซินจือจิ่งยังคงไม่ยอมรับชูชูเป็นสะใภ้และยืนกรานว่าคนที่คู่ควรคือเหมิงสื่อเท่านั้น หญิงสาวอีกคนกำลังวางแผนที่จะพาซางอี้โจวกลับมาเป็นของเธอ โดยเชื่อว่าการแต่งงานของชูชูเป็นเพียงความผิดพลาดที่ต้องแก้ไข หญิงสาวที่อ้างว่าเป็นคุณนายสาง เดินทางมาถึงล็อบบี้บริษัท และพยายามโอบแขนซางอี้โจ แต่เขาปฏิเสธอย่างเย็นชา และชูแหวนแต่งงานให้เธอดูเป็นการบอกปฏิเสธ หญิงสาวไม่ยอมแพ้และร่วมมือกับช่างภาพ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าเธอคือคุณนายซางตัวจริง ในขณะที่เพื่อนของชูชูกำลังร้อนรนเรื่องข่าวฉาวที่ปาปารัสซี่จะปล่อยรูปคู่ในรถ ซางอี้โจกลับนิ่งเฉย เพราะเขาจงใจสร้างกระแสเพื่อให้ชูชูสนใจเขา แต่เมื่อถึงเวลาปล่อยข่าว เขากลับตกใจเมื่อเห็นว่าเจียงเหยียนโยคือคนที่ถูกเปิดโปงว่าเป็นคุณนายสางแทน สางอี้โจต้องการให้ชูชูเป็นฝ่ายโทรมาหาเขาเอง แต่เมื่อไม่ได้ผล เขาก็ตัดสินใจจัดการเรื่องนี้ ชูชูตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากสางอี้โจ ให้ติดต่อหนิงจือ ซึ่งเขาก็พอใจที่เธอเริ่มรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่รอบตัวอย่างชาญฉลาด ชูชูถูกน้องสาวต่างแม่เข้ามาข่มขู่และสั่งให้ไปคุกเข่าขอขมาแม่ของเธอ แต่ชูชูไม่กลัวและโต้กลับอย่างเผ็ดร้อน โดยเย้ยหยันเรื่องงานหมั้น และตำหนิเรื่องแม่ของเธอเป็นเมียน้อย หญิงที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคุณนายซางในข่าว เข้ามาขวางชูชูและอ้างว่าเธอคือภรรยาที่เหมาะสมกับซางอี้โจ ขณะที่เซินจือจิ่งก็ปรากฏตัวขึ้น และพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ชูชูโอนหุ้นให้เขา แต่ชูชูปฏิเสธอย่างเด็ดขาดและเรียกเขาว่าคุณน้า เพื่อยืนยันสถานะการสมรสของเธอกับซางอี้โจ ในห้องนอนซางอี้โจถามชูชูเรื่องข่าวลือ เขาเผยความในใจว่า เขาอยากจะป่าวประกาศให้คนทั้งโลกรู้ว่าเธอคือภรรยาที่เขารัก ชูชูซาบซึ้งใจและโผเข้ากอดเขาพร้อมบอกว่า งั้นก็ประกาศให้โลกรู้ ฉันอยากจะเปิดเผย ฉันคือคุณนายซางที่คุณแต่งงานด้วยอย่างเป็นทางการ ทั้งสองจูบกันอย่างโดดดื่ม และซางอี้โจนัดให้เธอไปหาที่บริษัทในวันรุ่งขึ้น วันต่อมา ชูชูไปถึงซางกรุ๊ปและถูกพ่อและแม่เลี้ยงตามมาขัดขวาง พ่อของเธอต่อว่าเธออย่างรุนแรงว่าเป็นลูกอกกตัญญูที่ทำให้อับอาย และทำลายชีวิตแต่งงานของคนอื่น แต่ชูชูเผชิญหน้ากับพ่อของเธออย่างไม่เกรงกลัว กล่าวหาพ่อเป็นต้นเหตุการตายของแม่ทำให้พ่อของเธอตกใจจนทรุดลงไปกับพื้น ขณะที่แม่เลี้ยงสั่งให้ชูชูขอโทษ หญิงคนที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคุณนายซางในข่าว เข้ามาขวางชูชูและอ้างว่า เธอคือภรรยาที่เหมาะสมกับซางอี้โจ ขณะที่เซินจือจิ่งก็ปรากฏตัวขึ้น และพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ชูชูโอนหุ้นให้เขา แต่ชูชูปฏิเสธอย่างเด็ดขาด แล้วเรียกเขาว่าคุณน้า เพื่อยืนยันสถานะการสมรสของเธอกับซางอี้โจ ในห้องนอน สางอี้โจถามชูชูเรื่องข่าวลือ เขาเผยความในใจว่า เขาอยากจะป่าวประกาศให้คนทั้งโลกรู้ว่าเธอคือภรรยาที่เขารัก ชูชูซาบซึ้งใจและโผเข้ากอดเขาพร้อมบอกว่า งั้นก็ประกาศให้โลกรู้เลย ฉันอยากจะเปิดเผย ฉันคือคุณนายสางที่คุณแต่งงานด้วยอย่างเป็นทางการ ทั้งสองจูบกันอย่างดูดดื่ม และสางอี้โจนัดให้เธอไปหาที่บริษัทในวันรุ่งขึ้น วันต่อมา ชูชูไปถึงซางกรุ๊ปและถูกพ่อและแม่เลี้ยงตามมาขัดขวาง พ่อของเธอต่อว่าเธออย่างรุนแรงเป็นลูกอกตัญญูที่ทำให้อับอายและทำลายชีวิตแต่งงานของคนอื่น แต่ชูชูเผชิญหน้ากับพ่อของเธออย่างไม่เกรงกลัว กล่าวหาพ่อเป็นต้นเหตุการตายของแม่ทำให้พ่อของเธอตกใจจนทรุดลงไปกับพื้น ขณะที่แม่เลี้ยงสั่งให้ชูชูขอโทษ
ซางเจิ้นหัว พ่อของชูชู ตามมาตำหนิและขู่จะทำร้ายซางชูฉือ ชูชูที่บริษัทต่อหน้าสาธารณะ แต่ซางเมืองซือ น้องสาวต่างแม่และแม่เลี้ยง กลับตกตะลึงเมื่อซางชูฉือประกาศว่า เธอไม่ใช่ชู้รักของซางอู่ยี่โจ ซางอู่ยี่โจเดินทางมาถึงพร้อมกลุ่มนักข่าว และสั่งให้พ่อตาปล่อยมือจากภรรยาของเขาอย่างมีอำนาจ เขาแสดงความเป็นห่วงชูฉืออย่างเปิดเผย และย้ำให้เธอติดต่อเขาเป็นคนแรกเสมอ ซางอู่ยี่โจประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่า เขาคือซางอู่ยี่โจ และชูฉือคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขา พร้อมชูทะเบียนสมรสขึ้นเป็นหลักฐานทำให้ทุกคนรวมถึงแม่เลี้ยงและซางเมิ่งซือ ตกตะลึงที่ซางชูฉือคือ คุณนายซางผู้ลึกลับที่ร่ำรวยที่สุดในปักกิ่ง ซางอู่ยี่โจอธิบายว่าเขาเปิดเผยเพราะภรรยาของเขาขี้หึง และเขาไม่อยากให้เธอเสียใจเฉินจือจิงเห็นเขาในโทรศัพท์ และตระหนักว่าเขาเป็นคนมอบชูชือให้กับซางอู่ยี่โจด้วยมือของเขาเอง ในรถยนต์ที่ฝนตกซางอู่ยี่โจสารภาพว่าเขารักชูฉือ และยอมรับว่าจดทะเบียนสมรสอย่างรีบร้อน เพราะกลัวจะเสียเธอไป และมีเพียงทะเบียนสมรสเท่านั้นที่ทำให้เขาสบายใจ เมื่อชูฉือถามถึงความทรงจำในคืนที่ฝนตกซางอู่ยี่โจก็ทวนชื่อและความหมายของเธออย่างแม่นยำ และเปิดเผยว่าเขาคือเด็กชายที่เธอเคยกางร่มให้เมื่อหลายปีก่อน เขาอธิบายว่าหลังจากกลับมาเขาก็ตามหาเธอ แต่พบว่าเธออยู่กับเฉินจือจิงแล้ว เขาขอโทษที่ไม่ได้อยู่เคียงข้างเธอในตอนที่เธอต้องการมากที่สุด และบอกว่าความรักของเขาคือการแสดงความรักที่มีต่อเธออย่างลำเอียงมาโดยตลอด ชูชูและซางอู่ยี่โจยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน ชูชูยังคงรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นในคืนที่เธอถูกคนรักเก่าส่งมาให้เขา แต่ซางอู่ยี่โจยืนยันว่าสำหรับเขาแล้วมันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เขาได้พบเธอในวัยเด็ก เขาสารภาพว่าเคยคิดจะแย่งชิงเธอมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ยอมหลบไปเพราะเชื่อว่าความรักไม่ใช่การบังคับ จนกระทั่งคนรักเก่าไม่คู่ควรกับเธออีกต่อไปแล้ว เมื่อซางอู่ยี่โจถามว่าใครอยู่ในใจเธอตอนนี้ ชูชูตอบว่าคือคุณ และทั้งสองก็จูบกันอย่างดูดดื่ม ในห้องนอนซางอู่ยี่โจถามชูชูเรื่องการมีลูก ซึ่งเธอตอบกลับอย่างอ่อนโยนว่า ลูกคือผลึกแห่งความรัก และการตัดสินใจจะมีลูกนั้นเป็นเรื่องของเราสองคน ไม่ใช่การเร่งรัดซางอู่ยี่โจประทับใจและยอมรับการตัดสินใจร่วมกัน ขณะที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเฉินจือจิ่งโทรมาอ้อนวอนขอให้ชูชูลงมาพบ ซางอู่ยี่โจอนุญาตให้เธอลงไปเจอ ทั้งสองควงคู่กันลงไปเผชิญหน้ากับเฉินจือจิ่งที่กำลังคุกเข่าสารภาพรัก และขอให้เธอกลับไป ซางอู่ยี่โจปฏิเสธคำขอของเฉินจือจิง และเฉลยความจริงว่าทั้งหมดเป็นแผนการของเขาเพื่อทดสอบใจจริงของเฉินจือจิง ซึ่งล้มเหลวในการทดสอบอย่างสิ้นเชิง เฉินจือจิงโกรธจัดและกล่าวหาว่าถูกหลอกใช้ แต่ซางอู่ยี่โจตอบกลับอย่างเยือกเย็นว่าเขาควรเลือกทางออกที่ดีกว่านี้ ชูชูกล่าวกับเฉินจือจิงอย่างเย็นชาว่านายปัดความผิดให้ตัวเองได้สะอาดหมดจดเลยนะลุง เป็นการย้ำถึงความสัมพันธ์ใหม่ของเธอกับซางอู่ยี่โจ ซางอู่ยี่โจพูดถึงท้ายอย่างเยาะเย้ยว่า ตอนนี้คุณควรเรียกเขาว่าอาสะใภ้ได้แล้ว และเตือนให้เขาเรียกเขาว่าอาสะใภ้ในการเจอกันครั้งหน้า เป็นการปิดฉากความสัมพันธ์เดิมด้วยชัยชนะอย่างสมบูรณ์ของซางอู่ยี่โจ ชูชูค้นพบความจริงอันน่าตกใจว่าพ่อบังเกิดเกล้าของเธอเป็นคนฆาตกรรมแม่ของเธอ เพื่อฮุบมรดกและกำลังวางแผนฆ่าเธอ ด้วยการทำลายระบบเบรกในรถในช่วงที่อ่อนแอที่สุด และตระหนักถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึง ชูชูโทรหาซางอี้โจ ชายคนรักที่ออฟฟิศอย่างสิ้นหวัง เขาละทิ้งงานทุกอย่างแล้วรีบกลับบ้านทันที เมื่อมาถึงเขาปลอบโยนเธอและซักถามถึงปัญหา เธอพยายามปฏิเสธที่จะดึงเขาเข้ามาพัวพัน แต่เขายืนยันความรักและให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ซางอี้โจเปิดเผยว่าเขารู้เรื่องระบบเบรกที่ถูกทำลาย และโกรธที่เธอไม่ยอมบอก เขาตำหนิเธอที่ติดตั้งกล้องเพื่อหาหลักฐานเองโดยไม่ปรึกษา แต่เธอยอมรับว่าไม่อยากให้เขาต้องมาเสี่ยง เขาจับมือเธอมาวางบนอก และให้คำมั่นว่าจะช่วยเธอแก้แค้น และทวงคืนทุกสิ่งที่เธอสูญเสียไป ชูชูประทาหน้ากับพ่อและแม่เลี้ยงที่โรงพยาบาล เธอเปิดเผยว่าแม่ของเธอทำพินัยกรรม ยกทรัพย์สินทั้งหมดให้เธอแต่เพียงผู้เดียว และขู่ว่าจะฉีกหน้าพวกเขา พ่อของเธอยอมเซ็นหุ้นคืนให้เธออย่างไม่เต็มใจ ชูชูประกาศต่อหน้าพ่อและแม่เลี้ยงว่า ลูกสาวอีกคนของแม่เลี้ยง ไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของพ่อเธอ โดยยื่นผลตรวจ ดี เอ็น เอ ทำให้ทั้งคู่ตกตะลึง และแผนการของพวกเขาพังทลายลง ในงานเลี้ยงอาหารค่ำที่บ้านพ่อของเธอ ซึ่งชูชูสงสัยว่าอาจเป็นแผนการร้าย ซางอี้โจก็ปรากฏตัวขึ้น และแย่งแก้วไวน์ไปจากมือเธอ แล้วอุ้มเธอพาดบ่า เดินออกจากห้องอาหารไปทันที ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน เป็นการยืนยันการปกป้องอย่างเด็ดขาดของเขา เรื่องราวจบลงในคืนนั้น เมื่อชูชูรับโทรศัพท์จากพ่อที่นัดให้ไปทานอาหารเย็นในวันรุ่งขึ้น เธอตอบตกลงโดยที่ซางอี้โจลับอยู่ข้างๆ เธอตระหนักถึงอันตรายมากมายที่อาจเกิดขึ้น อุบัติเหตุ วางยา ลักพาตัว แต่ก็ยังคงกอดเขาไว้แน่น ซึ่งเป็นที่พึ่งเดียวของเธอ ซางอี้โจเขาเยี่ยมสางเจิ้นหัวที่โรงพยาบาล และแจ้งว่าหุ้นส่วนที่เหลือทั้งหมดของตระกูลซางได้ถูกโอนให้ชูชูแล้ว และเซ็นสัญญาซื้อกิจการซะ เพื่อที่ตระกูลซางจะได้ไม่เกี่ยวกับเขาอีกต่อไป ซางอี้โจประกาศต่อหน้าพ่อตาอย่างเฉียบขาดว่า สางเจินหัวตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม โดยตำรวจกำลังรอจับกลุ่มอยู่ข้างล่างทำให้สางเจินหัวตกตะลึงและสิ้นหวัง เซินจือจิ่งที่สิ้นหวังจากการล้มละลาย และการถูกถอนหมั้น ได้รับข้อเสนอร่วมมือจากหญิงสาวคนหนึ่งที่มีเป้าหมายเดียวกัน ต้องการสางอี้โจ ทั้งคู่ร่วมกันวางแผนร้าย ลักพาตัวฉูฉูเพื่อทำลายเธอ เซินจือจิ่งใช้ผ้าปิดปากชูฉูจนสลบ และพามาที่ห้องโรงแรม เขาพยายามจะล่วงเกินเธอ โดยอ้างว่าความรักครั้งนี้มาช้าเกินไป แต่ชูฉูได้สติและกรีดร้องเรียกซางอุ้ยโจ เธอต่อต้านและตำหนิเขาที่ใช้วิธีสกปรก ทันใดนั้นซางอุ้ยโจก็พังประตูเข้ามา และเตะเสินจือจิ่งกระเด็น เขาปลอบโยนฉูฉูที่กำลังหวาดกลัว และยืนยันว่าเขามาแล้ว เสินจือจิ่งถูกลูกน้องจับไว้ และหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง พร้อมทั้งกล่าวหาว่าฉูฉูคือของมือสอง และอ้างว่าพวกเขาเคยไปซ่อมเยื่อพรหมจรรย์ของเธอที่โรงพยาบาล และร่วมกันทำลายจักรวาลน้อยๆ ซึ่งฉูฉูปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ด้วยความตกใจ และหันไปขอความเชื่อใจจากสามี ซางอุ้ยโจกอดภรรยาไว้แน่น และประกาศอย่างหนักแน่นว่า ผมเชื่อ เขาแสดงความเชื่อใจในตัวฉูฉูอย่างไม่มีข้อกังขา จากนั้นเขาสั่งให้ลูกน้องกำจัดเสินจี้จิงออกจากปักกิ่งทันที ก่อนจะอุ้มฉูฉูเดินออกจากห้องไป ทิ้งให้เสินจี้จิงทุกลากตัวออกไปอย่างน่าสมเพช
ซางอุ้ยโจเข้าไปปลอบโยนฉูฉูที่ยังคงโศกเศร้าจากเหตุการณ์ถูกลักพาตัว เขาเชื่อใจเธออย่างไม่มีข้อกังขา และยืนยันว่าจะเชื่อแค่เธอคนเดียว พร้อมทั้งจูบเธอเพื่อลบเลือนความทรงจำที่เจ็บปวดออกไป ทั้งคู่ไปที่สุสานของแม่ฉูฉู ซางอุ้ยโจโค้งคำนับ และกล่าวแนะนำตัวอย่างให้เกียรติ ฉูฉูดีใจที่ในที่สุดก็ได้พาคนที่เธอรักมาที่นี่ ซางอุ้ยโจให้คำมั่นสัญญากับแม่ของเธอว่า ผมจะรักและดูแลเธอให้ดีที่สุดเหมือนที่แม่เคยรัก ซางอุ้ยโจพาฉูฉูไปยังสวนที่พวกเขาพบกันครั้งแรก เพื่อนๆของเธอปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับการเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ซางอุ้ยโจเปิดร่มสีเหลืองสัญลักษณ์ของการพบกันครั้งแรก และมีแหวนตกลงมาอย่างน่าอัศจรรย์ ซางอุ้ยโจคุกเข่าลง และขอฉูฉูแต่งงานอย่างเป็นทางการ เขาอธิบายว่าที่รีบร้อนจดทะเบียนก่อน เพราะกลัวจะเสียเธอไป แต่เขารู้ดีว่าการขอแต่งงานเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเธอ ฉูฉูตอบตกลงทั้งน้ำตา ทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่ม การขอแต่งงานนี้เป็นการยืนยันถึงสายใยแห่งโชคชะตา ที่ผูกพันพวกเขาทั้งสองไว้ด้วยกันตั้งแต่ในวัยเด็ก